นี่แหละครับลูกแตงกวาป่า ปะ อืม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ วันนี้นะครับผมและน้องแบงค์จะพาเพื่อนๆมาชม การมาตัดไผ่ยักษ์เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นจานข้าวให้เจ้าหมูน้อยซึ่งทั้งผมและน้องแบงค์กำลังซื้อ ลูกหมูน้อยๆมาเลี้ยงกันนะครับ ก็ระหว่างทางที่จะเข้าไปตัดไผ่ยักษ์ ก็ได้เจอกับต้นเกาลัดป่า ก็พากันเก็บเกาลัดป่ามา ได้หน่อยหนึ่งนะครับ
นี่ครับเกาลัดป่าพันลูกใหญ่นะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่มาก นี่ อืม อืมกรอบ อืม ก็ใช้ได้ครับละมุนจะต้องไปคั่วอีกทีหนึ่งนะครับ
ก็เก็บได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นปลายฤดูที่ลูกเกาลัดหล่นแล้วนะครับ มีเหลือไม่เยอะครับ ครับเมื่อเก็บลูกเกาลัดได้ประมาณหนึ่ง ก็พากันเดินทางเข้า ป่าไผ่เพื่อที่จะตัดไผ่กันต่อครับ นี่แหละครับเมื่อมาถึงดงไผ่พวกเราก็หาลำไผ่ที่ใหญ่ที่สุดเพื่อที่จะตัดกันนะครับ นี่แหละครับ ต้นไผ่ที่น้องแบงค์โค่นลงมา มีลำที่มีขนาดใหญ่ยักษ์จริงๆนะครับ แล้วก็มีตัวด้วงหล่นลงมาตัวหนึ่งด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่มันตายแล้วนะครับ ต้นลำไผ่ยักษ์ชนิดนี้ในภาษาไทยผมก็ไม่รู้ว่ามันชื่อพันธุ์อะไรนะครับ แต่ในภาษาบ้านผมภาษาปากากยอเรียกว่าวากลึนะครับ ซึ่งมันมีขนาดที่ใหญ่มหึมาจริงๆครับ ไผ่ชนิดนี้ ครับก็หลังจากที่น้องแบงค์ปล้ำกับลำไผ่ยักษ์สักพักเราก็ได้นั่งพักกันก่อนนะครับ ตอนน้องแบงค์นั่งพัก น้องแบงค์ก็หาหยิบเอาลูกผลไม้มากิน ซึ่งผลไม้ชนิดนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ
ดีนะ
น้องแบงค์บอกว่ามันคือแตงกวาป่า
ลูกแตงกวา อันนี้เป็นลูกแตงกวาป่านะครับ อ่ะ อืม เปรี้ยว เปรี้ยว มา อืม
ซึ่งเจ้าแตงกวาป่านี้ถ้ามันแก่มันจะมีรสชาติเปรี้ยว แต่ถ้ามันอ่อนมันจะรสชาติอร่อยนะครับ
นี่เป็นลูกอ่อนนะครับ ลูกอ่อนจะอร่อยกว่าลูกแก่ ลูกแก่มีรสชาติเปรี้ยวมาก ผมชิมดูเมื่อกี้ แต่ลูกอ่อนจะพอดีนะครับ เหมือนแตงกวาเลยครับ นี่นะครับ ลูกอ่อน ลูกอ่อนจะอร่อยมาก จะเหมือนแตงกวาเป๊ะเลยครับ อร่อย นี่นะครับ อ่า เครือแล้วก็ใบเขาก็คล้ายๆแตงกวานี่นะครับ นี่ครับแตงกวาป่า นี่ครับ ลูกมัน นี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ลูกแตงกวาป่า นี่นะครับ มันจะเหมือนลูกคล้ายๆมะระขี้นกแต่ก็ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นลูกอ่อนแล้วก็อ่อนแบบเพิ่งกำลังออก
เมื่อนั่งพักกินลูกแตงกวาป่ากันเสร็จเรียบร้อย ผมกับน้องแบงก์ก็มาตัดไผ่เป็นท่อนแล้วก็แบกขึ้นดอยกันเลยละครับทีนี้ ด้วยทางที่ชันแล้วก็ไผ่ที่หนักนะครับ ต้อง หยุดพักกันหลายรอบเลยทีเดียวครับ ครับกว่าจะได้จานข้าวให้เจ้าหมูน้อยนี่โอ้โหเหนื่อยกันจริงๆแล้วครับ
เอาละครับ นี่นะครับ นี่เป็น ท่อนไม้ไผ่ที่แบกกันมาเมื่อกี้นะครับ เอาไปทำเป็นจานข้าวของหมูน้อยนะครับ สองท่อนนี้นะครับ หนักมากแบกขึ้นมาเมื่อกี้ โอ้โห กว่าจะได้จานข้าวให้เจ้าหมูน้อยกิน นี่แหละครับ ท่อนเบลเลอร์เลยครับ
ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำ ถ้วยจานข้าวของเจ้าหมูน้อยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนละครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
มาแล้ว